สวัสดีครับทุกคนครับ ผมออฟ TP AUTO นะครับ วันนี้นะครับผมได้ตัวเจ้า ทีเอฟอาร์ นะครับ มาคันนึงนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นเจ้า Isuzu ทีเอฟอาร์ นะครับ ปี สามเก้า นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เก้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ มีดีมีด้อยนะครับ ดีตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับนะอ่าพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ไม่ใช่พวงมาลัย power นะครับ จุดเด่นเขานะครับคันนี้นะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีมากนะครับ อัตราเร่งดีนะครับแชสซีสวยนะครับ ตัวถังได้บางนะครับ ได้บางเดิม แล้วก็ยางที่ได้มานะครับสี่เส้นเป็นยางBridgestoneนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับครับ ยางยางนุ่มๆ ใช้อีก สองสาม ปีได้สบายนะครับ มา มาดูกันครับนะครับ ภายนอกนะครับ เดิมบางทั้งคันนะครับ เดิมบางทั้งคันริ้วรอยก็จะมีเจ้าของเขาเคาะมานะครับเคาะมาไม่ได้ทำสีนะครับนี่ครับรถได้บางได้บางได้บางเดิมนะครับ เนี่ยรถบางทั้งคันนะครับ ภาษีปีหน้าเลย ปีหกเจ็ดนะฮะเนี่ยเนี่ยเดิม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 นะครับริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานก็อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะมีเบียดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยรถบางนะครับ กระบะคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ นี่ลอนกระบะนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับ ใช้งานเบาๆนะครับ เจ้าของนะครับ ค่อนข้างที่จะดูแลดีอยู่นะครับริ้วรอยการขูดขีดน้อยมากนะครับ ไม่ได้ใส่ของหนักนะครับ ไม่ได้ใส่เครื่องจักรนะครับ ไม่ได้โยนของประเภทเหล็กประเภทนี้นะครับ รถไม่มีผุนะครับ รถไม่มีผุตัวถังดีนะครับ ฝาท้ายนะครับริ้วรอยนะครับอ่าเคยบอกไปทุกจุดแล้วกันนะครับ อ่า มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะครับ รถได้บางนะครับ ได้บางเดิมนะครับ ยางนะครับ เป็นยางBridgestoneครับ ยางBridgestoneนะครับ ขอบสิบห้าขอบสิบห้าปีนี่ฮะปียี่สิบเอ็ดนะครับ ยางดีแชสซีดีนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้เครื่องดีมากนะครับ อัตราเร่งดีคันนี้ผมขับมาเองนะครับคันนี้ผมขับมาเองรถอยู่ในขอนแก่นนี่เองนะครับนะภายในนะครับ ภายในตรงนี้ครับเบาะนะครับเบาะคนขับก็จะมีขาดนะครับ ขาดมานะครับ ใครที่เอาไปใช้ก็เอาไปเก็บหน่อยเบาะไม่กี่ตังค์ครับ ไม่กี่บาทนะครับ ผมขายในสภาพนี้แล้วกันเพิ่งมาก็จะจับโยนขายในสภาพนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คอนโซลนะครับคอนโซลคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ ไม่มีเจาะนะครับ แล้วก็ไม่มีซีดนะครับนี่ครับคอนโซลสวยแอร์เย็นครับ ช่องแอร์มีครบแอร์เย็นใช้งานได้ดีนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะแตกก่อนตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตามกาลเวลาแล้วกันนะครับอ่าเบาะแคปนะครับ ยังมีครบนะ อ่ามาดู ในส่วนของห้องเครื่อง นะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่อง คันนี้เพิ่งไปล้างมานะครับ นี่ ตัวนี้ก็ไปล้างมานะครับอ่า นี่ ก็ล้างห้องเครื่องมานะครับเคลือบเงามา ก็ แอร์นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเก้าสิบแรงม้าแล้วนะครับซอกซุ้มมุมเดิมนะครับ ซอกซุ้มมุมนี้มุมเดิมมุมเดิมนะครับคานหน้าเดิม เพจเดิมนะครับเป็น เอช พี นะครับถ้าเป็น เอช พี วาย ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับที่มาจากโรงงานนะครับบางทีก็จะมี power ติดตั้งมาครับส่วนคันนี้ก็ไม่ได้มีมาเจ้าของไม่ได้ติดตั้งมานะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อยครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องไม่ดัง นะครับ คอมทำงานนะครับ คอมทำงาน อ่าแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะครับคอมทำงาน อ่ามาดูในส่วนของ ความร้อนนะครับความร้อน เดี๋ยวผมขี่มาประมาณนึง อย่างแง้มๆดูก่อนนะครับ อย่างแง้มๆทุกท่านได้ดูได้ดูนะครับ นะครับ ความร้อนนะครับ น้ำก็ยังไม่ได้ถ่ายมานะครับแต่ความร้อนปกตินะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดู นะครับความร้อนปกตินะครับ ความร้อนปกติ มาส่วนของกำลังอัดนะครับ กำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับ อ่าไม่มีไอนะครับไม่มีไอไม่มีพ่น นะ นะ ครับ เครื่องดีนะครับคันนี้ผมขับมาเองนะครับเร่งแซงสองคันสามคันได้สบายนะครับอัตราเร่งเขาดีมากนะครับ ตัวนี้ได้ ได้เครื่องดีนะครับ ได้ตัวถังบางนะครับ ใครที่สนใจก็ อ่าผมบอกราคาก่อนละกันนะครับคันนี้เอาไปราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็สนใจก็มาดูรถได้ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับติดต่อผมก็เบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับนะศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สองนะครับผม นะฮะ ไม่ผิดหวังครับ ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ ตัว Isuzu ทีเอฟอาร์ ตัวพิมพ์นิยมนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ก็สภาพแบบนี้ก็หา เริ่มหาได้ยากแล้วนะครับ เริ่มน้อยแล้วครับ แล้วตัวนี้ก็ได้ได้ตัวนี้ผมชอบนะครับ โดยส่วนตัวครับ ชอบรถที่บางๆเดิมริ้วรอยก็ช่างมันนะครับ เพราะว่า อ่า อย่างที่เห็นเนี่ยครับ อย่างที่เห็นตรงเนี้ย ไม่มีสีโป๊อะไรพวกเนี้ย มันจะใช้ได้นานนะครับ บางๆก็ช่างมันนะครับ เราไปใช้ลุยๆนะครับ โดยเฉพาะลอนกระบะนะครับที่เราได้ที่ได้มานะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าอยากรักษาหน่อยก็เอาแม็กไลเนอร์มาใส่นะครับ ใช้ไปยาวๆนะครับนะใครที่สนใจคันนี้ก็โทรมาคุยกันครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ